ดูเหมือนว่าผมจะเห็นอะไรในป่าหญ้าอีกแล้วครับ มองไกลๆก็คล้ายๆวัตถุโบราณ มาดูใกล้ๆครับ มันคือมีด ตั้งแต่สมัยไหนครับเนี่ย แล้วมันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง เดี๋ยวลองเก็บกลับไปดูกันครับ ว่าพอจะใช้งานได้หรือเปล่า ตอนแรกก็ว่าจะเอามานั่งฝน เพื่อที่จะเอามาทำมีดอีกครั้ง แต่พอฟังเสียงในหัวแล้วคงจะไม่ไหว สนิมขึ้นเยอะเหลือเกิน แต่มันก็ยังเหลือเนื้อเหล็กอยู่ครับ จัดการตัดด้ามมันออกก่อนเลยครับ ไม่ต้องเป็นแล้วมีด ยังดีที่ว่าเจอในป่าหญ้า ถ้าขุดเจอใต้ดินมันคงได้ขึ้นหิ้งไปแล้วครับ ตัดด้ามมีดออกแล้วผมก็จะทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะไปเดินหาส่วนประกอบอีกชิ้นหนึ่งก่อนครับ แล้วผมก็ไปได้เศษเหล็กข้ออ้อยมาอีกแล้วครับ ความยาวก็ไม่เท่ากันสักอันเลยครับ เดี๋ยวต้องเอามาตัดให้มันเท่ากันก่อน จะใช้ทั้งหมดหกชิ้นครับ เอาฉากมาวางทาบแล้วก็ใช้เมจิกมาร์กไว้เลยครับ เอาให้มันได้ขนาดเท่ากันทุกอัน จากนั้นก็ทำการตัดจุดที่เรามาร์กไว้ได้เลยครับ หลังจากที่ตัดได้ขนาดเท่ากันทุกชิ้นแล้วนะครับ ใช้หินเจียใส่ใบตัดใบบางนะครับ ทำการผ่าลงไปตรงกลางในลักษณะนี้ครับ แล้วก็จะทำเหมือนกันทั้งหมดหกชิ้นครับ เมื่อผ่าครบแล้วทั้งหกอันก็นำมาเสียบเข้ากับมีดในลักษณะนี้เลยครับ ตรงนี้ผมจะเอาไปเชื่อมติดนะครับ เลยต้องเจียสนิมออกนิดนึง ไม่งั้นมันจะเชื่อมไม่ติดครับ จัดระยะความห่างตามที่เราต้องการเลยครับ ผมก็จะเฉลี่ยให้มันเท่าๆกัน ให้มันได้ช่องไฟเท่าๆกันครับ
นี่ยังไม่ได้ตัดเลย
หลังจากเชื่อมเหล็กข้ออ้อยเข้าไปมันก็ออกมาหน้าตาประมาณนี้ครับ ทีนี้มันจะเหลือด้ามของมีดที่ผมตัดออก ผมจะเชื่อมติดเข้าไปตรงนี้ครับ จากนั้นใช้หินเจียเจียปลายเหล็กข้ออ้อยที่มันยื่นออกมาครับ เจียให้มันมนๆก็พอแล้วครับ ไม่ต้องให้มันแหลม ถ้าจะเจียให้มันแหลมเดี๋ยวมันจะมีคนเดินไปเหยียบ จากนั้นก็ใช้หินเจียเจียคมมีดนิดนึงครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมถึงใช้หินเจียหลายตัวจัง มันเป็นสูตร ถ้าไม่เอาออกมาใช้มันจะโดนด่า ว่าจะซื้อมาทำไมนักหนาไม่ได้ใช้ ทีนี้ก็ไปหาด้ามมาใส่ครับ ผมก็จะใช้ด้ามเหล็กนิ้วคูณนิ้วนี่แหละครับ เอามาเชื่อมติดกับด้ามมีดเลย เสร็จแล้วเราก็จะไปใช้งานกันครับ มันจะมีบางจุดนะที่มันเป็นหิน หินเยอะมาก จนไม่กล้าใช้เครื่องตัดหญ้าตัด ก็ใช้วิธีการถางนี่แหละครับ แบบนี้สะดวกดีครับ เป็นทั้งจอบเป็นทั้งคาด สำหรับคนที่กลัวว่ามันจะหนักนะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งกิโลให้ดูตอนท้ายคลิปครับ เดี๋ยวขอถากต่อนิดนึงครับ กำลังมันเลย ถ้าบ้านไหนมีมีดเก่าๆแบบนี้ก็เอาไปลองทำตามกันได้ครับ ใครจะคิดว่าเศษเหล็กข้ออ้อยสั้นๆแบบนี้จะมีประโยชน์ โอ้แจ๋ว และสำหรับคนที่คิดว่ามันหนัก มาดูชั่งกิโล เนี่ยมือไม่ได้จับ อะไรนะหนึ่งกิโล กับอีก สี่ขีด
อืมหนึ่งหนึ่งโลสี่ขีด